โอเคครับผมนะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยครับผมนะก็ในวันนี้นะครับเรานะครับก็กลับมาอยู่กันในเกมนะครับทุกคนนะที่มีชื่อว่า Plants vs Zombies ภาค2กันนั่นเองนะครับทุกคนนะโอ้โห โอ้โหเย็ดแม่เสียงไก่ขันนะครับนะซึ่งก็ในตอนนี้นะครับแม่ง6โมงนะครับซึ่งแม่งก็คือแบบโอ้โหขันแบบอย่างเมามันฮะนะซึ่งก็ในวันนี้นะครับเรานะครับก็เห็นนะนี่นะฮะนี่นะครับซึ่งก็นี้นะครับซึ่งอันนี้นะครับเที่ยวเยี่ยอะไรวะเท่าที่ผมไปอ่านมานะครับอันนี้นะครับมันเป็น special มันเป็น special event นะครับซึ่งก็ในวันนี้นะครับมันเป็น special event นะครับเพราะว่าในวันนี้นะครับในวันที่ผมถ่ายคลิปนะมันเป็นวันที่4นะครับในเดือนกรกฎาคมนะครับซึ่งมันก็คือเป็นเดือนวันชาตินะครับไม่ใช่เดือนดิมันเป็นวันชาติของ อเมริกานะครับโอ้โหไอ้เหี้ยเสียงไก่นะครับซึ่งก็ในอันนี้นะครับมันเป็นนั่นแหละนะครับมันเป็น special event เนาะซึ่งก็ในวันนี้นะครับเราก็จะมา เล่นกันนะครับนะนะซึ่งก็เสียงไก่แม่งไอเวนเลยโอเคมาแล้วครับทุกคนนะซึ่งในตอนนี้นะครับเบอร์มันเป็นไอซอมบี้นะครับซึ่งก็แป๊บนะโอเคนะครับซึ่งก็ ยึดแม่เป็นซอมบี้อะไรกันล่ะครับน่ะโอเคนะครับซึ่งก็นี้เป็นซอมบี้นะครับเป็นตัวที่ผมไม่เคยรู้จักนะครับซึ่งมันก็เป็นนี่ไงมันคือเป็นปลาทัดไฟนะครับซึ่งก็คือในวันชาติของอเมริกานะครับเขาจะมีกิจกรรมนะครับมันคือแบบจุดพลุไฟนะครับนะซึ่งก็มานี่นะฮะซึ่งแม่งคือแป๊บนะทุกคนทำไมแม่งให้แต่ตัวล่ามันคือระเบิดกูมาเนี่ย เฮ้ย ฮะแบบไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยโอเคครับซึ่งก็แป๊บนะแป๊บนะเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอเคแม่งเกือบจะเข้ามากันแล้วนะครับซึ่งก็เราเปิดไปนะโอเคเราเปิดไปปุ้ม ไม่เป็นอะไรซะด้วยอ้าวไอ้เหี้ยโอเคซึ่งก็แป๊บนะเอากูกดไม่โดนอีกเอาโอเคไปฮะโอเคไปแล้วก็ลาเปิดไปอีกปุ้มนี่นะครับโอเคโอเคนะซึ่งก็ข้างบนฮะก็ข้างบนเอาไอ้เหี้ย มึงให้ตัวอื่นกูบ้างดิเฮ้ยโอเคครับซึ่งก็แล้วเปิดไป มาดิโอเคนะครับซึ่งก็โอเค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 โอ้โหทุกคนโอ้โหโอ้โห ทุกคนมึงบ้ากันไปแล้วนะฮะโอเคแป๊บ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 เฮ้ยแล้วไอ้กูกดไม่โดนโอเคแล้วเปิดไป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 ข้างบนข้างบนข้างบนไอสัตว์ข้างบนทุกคนกูทำยังไงดีเนี่ยโอเคโอเคโอเคแป๊บแป๊บแป๊บนะโอเคแล้วก็ โอเคแล้วเปิดไปแล้วก็ทำยังไงโอ้โหทุกคนแม่งมันข้างล่างมันเกือบแล้วโอ้โหทุกคนตัวเหี้ยอะไรอ่ะมันเป็นไส้กรอกเหรอฮะตัวอะไรอ่ะแป๊บนะโอเคแล้วเปิดไปโอเคฮะโอเคครับแล้วเปิดไปนะครับแล้วเปิดไปนะครับแล้วก็โอ้โหกูทำยังไงต่อเนี่ยจานไอ้เหี้ยโอ้โหทุกคนมึงคือให้ตัวอื่นกูบ้างดิเฮ้ยมึงให้ตัวเหี้ยอะไรกูมาเนี่ยเอ้าแล้วเปิดไปโอเคนะครับ โอ้โหโอ้โหแบบโอเคทุกคนคือผมไม่รู้คือผมจะพูดอะไรกันเลยนะครับเพราะว่าทุกคนมันคือไม่มีอะไรให้พูดกันถ้าดูดิโอ้โห ไอ้เหี้ยมึงต้องการอะไรจากกูนี่เฮ้ยโอเคนะครับซึ่งก็ข้างล่างอีกโอ้โหทุกคนมันเยอะกันเหลือเกินนะฮะ โอเคนะครับแบบนายมีตัวข้างล่างนี่เป็ดอ้าว กูตายไหมเนี่ยไอ้เหี้ยอ้าวโอเคนะ อ้าวไอ้สัตว์อ้าวไอ้เหี้ยเอาตายเลยกูเอาโอเคนะครับเอาเป็นยังไงเนี่ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยโอ้โหข้างบนไอ้สัตว์โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูเอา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 นั่นไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังมีโอกาสรอดยัดเป็ดเฮ้ยทุกคนเห็นมันตายหมดเลยอะโอเคแป๊บนะเฮ้ยเฮ้ยยังไงกันล่ะครับเนี่ยโอเคแป๊บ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 ไประเบิด ไหนจบหรือยัง เสียงไก่แม่งก็โอ้โหมาดิ อันนี้อะไรเนี่ย Tap to run 3มันคือ firework นะฮะโอเคเอาอันนี้ละกันนะฮะมันให้เรากดเดอ3ครั้งฮะแล้วก็เอานี้นะครับได้ตัวนี้ไปนะแล้วก็ แล้วได้เป็นเงินนะครับนะเย็ดเชี่ยวว่ะเฮ้ยโอเคนะซึ่งก็นี้เชี่ยทุกคน แม่งเกือบไม่รอดนะครับซึ่งก็นี้โอเคแล้วก็อันนี้ก็เล่นกันไปแล้วนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะเล่นกันอีกครั้งนะครับคุณต้องใช้เยอะ10เพชรนะฮะซึ่งก็โอ้โหทุกคนมันต้องใช้10เพชรนะครับซึ่งก็ดู ผมมีแค่9เพชรนะครับเย็ดเป็ดโอ้โหทุกคนผมแม่งเกือบไม่ ไอ้ไก่เวนเอ้ยโอ้โหคือโอ้โหทุกคนคือทำไมผมต้อง มาถ่ายคลิปตอนแบบตี 5มัน6 โมงกันด้วยวะนะครับคือแบบทุกคนเสียงมันคือเสียงไก่นะครับมันขันนะนะคือแบบมันเช้าไงซึ่งก็นี่แหละนะครับทุกคนนะซึ่งก็สำหรับใครครับผมนะที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยละกันเนาะซึ่งก็โอ้โหทุกคนมัน เย็ดแม่แม่งโอ้โหเกือบตายห่านะนะซึ่งก็นี่แหละนะคะทุกคนนะเจอกันคลิปหน้าครับโอ้โหอะไรกันล่ะครับเนี่ย